หืม
มะกออยู่ไหนคะ
ฟักมะละกอด้วยนะคะฟักมะละกอด้วยค่ะ
มะกออยู่ไหนอันนี้เหรอ
ค่ะ
ผักไอ้ต้นด้วยเหรอ
จ้า
ไอ้ต้น
บ่ฟังงอว
ผักต้มด้วยเหรอ ต้ม
โอ้ยมากินข้าวโพด
เอ้า
มาทำข้าวโพดให้ยายกินหน่อย
แห้งเนี่ย
ต้ม ต้มยางต้มยาง
ย่ำก๊อบๆบ่ได้ หนาว เนี่ย
บ่ข้าวโพดยัง
หมด กระพูไหม
โอ้ อ๋อคือฝากกระป๋อง
กระป๋องรู้แต่ว่า ไม่ไหมป้ากระป๋อง
ฝากกระป๋องอยู่บ่
นี่เราจน เอานมเอานมไหม นมใส่ไหม
ต้มยำกุ้งใส่อะไรมั่งต้มยำกุ้งอ่ะ
ใส่แล้วเนี่ย
อืม
กิน
เดี๋ยวตีเอาตั้งไฟก่อนดิตั้งไฟมันสุกก่อน
เอาสุกแล้วเนี่ย
ตำมะละกอละตำมังหุงล่ะ
มันยังไม่ได้ต้ม
ต้มด้วยต้มด้วยเอามาทีเดียว
เอ้า ฝามันไม่เข้า
ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ฝา